สวัสดีพี่น้อง สิ้นสุดภารกิจหนึ่งวัน กับเช้าวัน อังคารเนาะ เขียนแล้วเราเด้อนี่พี่น้อง กำลังย่อย หน้าย่างหน้า รอบสอง มันนี่เลยจ้ะ แจ้งแล้วพุ่นพุ่นยางไปทางพุ่นแล้วพี่น้อง มันมีกี่สองหมอง มาชมสวน เสียไม่ได้พี่น้อง ยุ่งว่ามันโอ้ยซ้ำนี่นี่ว่ามันคักเลยได้ยุ่งนี่ ยุ่งคักยุ่งแน่อีหลีเลยจ้ะ กำลังได้มีดแล้ว ชมสวนยางกรีดเสร็จสำหรับเช้าวันนี้